สวัสดีพี่น้องตอนแลงครับ มาปะอ้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาปิดน้ำครับ เบิ่งผมเปิดน้ำถิ่มไว้ สองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะแปลงเนี่ย <laughs> เป็นเปียกเจิงเบิด โอ้ หลุดซ้ำเลยนี่ มันเปียกย้อนนี่ดอกครับนี่ ปลายสายมันหลุดนี่ มาเบิ่งบักเสียบพร้อมพี่น้อง เบิ่งบักเสียบ พุ้นนะ เสียบเริ่มแก่แล้วเด้นี่ ครับ เริ่มแก่แล้ว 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 มาปิดน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ 6 โมงกว่าแล้ว พุ้นนะ โอ้ เปียกฮอดไตเนาะ บ่รู้นี่เนาะ บ่ได้มาเบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้มาเปลี่ยนหัวครับ มาเปลี่ยนหัวสายจักหน่อย มาเบิ่งบักเสียบพี่น้อง ยังพันแก่เด้อ ยังพันตาบ่ทันนั่นเลยพี่น้อง หลายมื้อเติบอยู่พุ้นนะ ดกๆ ครับ บักเสียบต้นเนี่ยครับ ปกติก็นกครับ นกกินต้นนี้ เอาไว้นกกิน บ่แน่นะครับ เดี๋ยว ผมอาจจะย้ายที่หลับที่นอนขึ้นมานอนพี้ก็ได้ครับนี่ ขึ้นมานอนพี้ เฮ็ดดีๆ ครับหม่องนี้ครับ เฮ็ดดีๆ หม่องนี้มันอยู่เทิงเนินครับ เทิงเนิน เย็น เห็นอิหยังล่ะ กังหันลุงกังหันลมเห็นนะครับ เนินนะครับ ลมเย็นดีแท้ เดี๋ยวมาปิดน้ำกันพี่น้อง ยามแลง ปล่อยถิ่มไว้สองมื้อแล้วครับนี่ บ่ได้ขึ้นมาทางเลย โอ้ เปียกเชอะดีอยู่ดอก ปิดวาล์ว เปลี่ยนวาล์วใหม่ ยามแลง เลิกงานมาแล้วก็มาครับ นะ อาศัยเวลาแบบนี้แหละครับนี่ เฮ็ดงาน เลิกงานประจำมานะครับเนาะ อึ๊บ นี่ครับ ปกติให้ไปทางนี้ ทางนี้พร้อม อันนี้ให้ไปได้ทางพี้อย่างเดียวเลยครับ อันนี้ คุณ โอ้ เปียกเจิงดีแล้วครับ อึ๊บ ค่อยๆ ปิดทีละหัวครับ เปียกดีดีเลยพี่น้องนี่ แล้วก็มาปิดหัวครับ ปิดหัวไว้ ปิดหัว มื้อนี้ก็แม่ให้คนมาเก็บพริก ถ้าเป็นอย่างปีที่แล้วก็แจ๋วเลยแล้ว ปีที่แล้วโลเป็นร้อยนะพี่น้อง ปีนี้ โอ้โห เศรษฐกิจเนาะ แบบนี้ยังมีแบบนี้ โลละ 30 40 บาท ตอนสตาร์ทเก็บก็โล 40 50 โล 70 ลงเอา ลงเอา เก็บสองเทื่อ พริกลงเหลือ 30 บาท 40 บาท พี่น้องเอ้ย เออ นะ เท่าใดก็เก็บคือเก่าแล้วครับเนาะ ปีนี้ผมอัดน้ำหลายครับ อ้อยนี่ อัดน้ำหลาย แล้วก็เวลาเฮาก็ตามเวลาเฮาแหละพี่น้องเอ้ย เวลาเฮาหน่อยนะครับ ในการเฮ็ดเกษตร เวลาหน่อยก็เฮ็ดตามนี่แหละ ได้เท่าใดก็เอานะครับ เพราะเวลาเฮามันบ่คือเขา แต่ว่าก็ว่าถึงก็โอเคอยู่เลยครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดตามเวลาของเฮาก็ได้เนาะ เฮาใส่ใจ เฮาดูแลมันก็ ถึงบ่ได้คือเต็มเม็ดคือเขา แต่ว่าเฮาก็อาศัยเฮาแล่นสองทางนะครับเนาะ นี่เปิดแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปพี่น้อง ผมขออนุญาตเปิดน้ำก่อน มันอีค่ำครับ มันอีค่ำ เดี๋ยว